Action
Action สวัสดี
Flying the friendly
โหหญิงนี่หว่าไม่ทักตอบ ไอ้ Widowmaker มึง
Attack.
ไป มี Junkrat ด้วยปะวะ
Capture objective A.
Reinhardt หนึ่ง Sniper มีตัววางนั่นด้วยพี่ มีตัวอะไรวะ Junkrat
ระวังระวัง
โอเค Jumper มานี่ครับ โอเค ผมอ้อมข้ามมานะ มากระจาดหา
โอเคเราอยู่บนอย่างเดียว
โอเค
ไม่มีอะไรมากบินโล่ไว้
เฮ้ย จะตายห่า จ่าฝากคุมหน้าก่อน มี Junkrat ด้วย เอา Junkrat มา
อุ้ยป้อมปืนไอ้สัตว์นี้
มี Junkrat มี Junkrat ระวัง ตัวแดงเลยกูเจอ
ไดเวอร์ล่วงไปแล้ว
มอไซค์มา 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 หลังหลังหลังสมอหลัง โอ้ย เกือบเกือบ จ่าดีกว่า
ระวังป้อมปืนนะข้างหน้ามี
โอเคโอเค
พวกมันมีท็อปยอด
มีตัววางเลเซอร์ด้วย เฮ้ยฮันโซฮันโซ
เฮ้ย
ฮันโซระวังระวัง
มังกรพ่นน้ำ
ไอ้บ้าฮันโซเอาให้ได้ใช่ไหมเนี่ย ระวังฮันโซในช่อง ไอ้บ้าเฮ้ยข้างในมีเลเซอร์ระวังระวัง มาระวัง
โอ้ยมนุษย์โทรมามนุษย์
อ่านนุชอีกแล้ว
มีป้อมเลเซอร์นี่หว่า
Sorry bro เออมีป้อมเลเซอร์ข้างใน
รัวๆเลยอ่ะ
ทุบให้หน่อย เดินไปทุบ
ก็อย่าเข้าประตูนั้นดิ
นี่ไงพังหมดละ นี่แม่งไกล
มังกรมังกรมังกร
มังกรมังกรมังกรเฮ้ยมันรัวจังวะ
มังกรแดกน้ำ มังกรรัวมากเลยสองครั้งติดต่อกันแล้วเนี่ย
มังกรพ่นน้ำ
โอ้ ฆ่าตัวฮิวได้แม่งตัวอื่นก็มาอีกอ้อเซ็งเซ็งเซ็ง
โอเค
เอาละพี่เบกูกันดั้ม
ลุกแล้วลุกแล้ว
บังการตั้งรัดระวังตั้งรัดระวังตั้งรัด
เวเซล
โอเคเขาหลังอ่ะนะผมเขาหลังแล้วนะ
15 วิมาแล้วจ้า
ไฟเดอะโฮ
เฮ้ยไฟนะโห
ไฟโฮอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีสตันอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เบเคลียร์ผมหน่อย
โอ้ยโอ้ย
ตาย
ตาย
โอ้โหกำลัง
คิวตัววางเลเซอร์ให้แล้ว
ฮันโซไอ้ยัดหำ
Double kill
กะ เอาฮันโซมางัดมันเลย
โอเคกำลังเข้าจุด
อ๋อไม่มีตัวฮิวนี่หว่า ทีแรกถามว่ากูฮิวแล้ว ฮันโซฮันโซด้านบนนะ
อือหือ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 
เดส ยัดหน้า
capture แล้ว capture แล้ว
อือหือตาย โอเคฮันโซตายฮันโซตายฮันโซ
ยึดมันยึดมัน
ตาย
In range of the objective. Form up on me.
โดนพีชีพเข้าหลังไปพวกนั้นเขวไปหมดเลยนะ
<laughs>
งงดิมึง งงดิมึง
ชีพพีชีพ
ป้อมกูยิงแรงโก้
เฮ้ยมาแล้วจังรัดในรู
โอเค
Let's keep the payload moving.
มี Window Maker ด้วยนะ Window Maker ของเรานี่หว่า
อะไร Widowmaker ไม่สนใจ
โอ้โห
เราใช้ลิง
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ระวังตั้งรัดระวังตั้งรัด
ฮันโซ
แอนนะ
ฮันโซ มันไม่ได้แม่นตัวกูใหญ่มันเลยยิงโดน
<laughs> ตัวใหญ่เดินช้า
โตพี่หมอมันตัวล่อตีนไง ขึ้นชื่อว่าตัวแท้งอ่ะเออตัวอย่างควายเลย
ตัวล่อตีน
โตเบลอ มันเลยยิงโดนไง
เคมอนดัม
ปรับโล่ให้มันอึดกว่านี้ได้ไหมเนี่ย
โล่น้อยไปว่ะ
2,500
ไม่ก็โลชาร์จเร็วกว่าเนี้ย
2,500 เออ ไม่เอาน้อยลงอ่ะขอให้ชาร์จเร็ว
ตาย ฮันโซ
ให้ชาร์จเร็วก็พอ
ฮันโซฮันโซฮันโซผมตายฮันโซตรงบ้านฝั่งขวา
โซชั้นบนนะเห็นอยู่
เออฝั่งขวา
อันโซเก็บแล้วเนี่ย
โอเค
เก็บแล้วเก็บแล้ว ดัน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 
งงสิมึง
เฮ้ยวิวด้านบนแม่งสวยงามจัง
เลเซอร์
ระวังระวังเลเซอร์เลเซอร์
ของ
ของเรานี่หว่า
ของมันนะของมันนะไม่ใช่ของผม
ไม่เป็นไม่เป็น
ของมันนะของมันนะไม่ใช่ของผม เออ ลูซิโอกูไปแล้วลูซิโอ
ตัวฮิวเรา
จังรัดจังรัดมึงไปละ
ไอ้เหี้ยมังกรมางามังกรมามังกรมา
มังกร หมาหมาหมา
เกือบโดนเกือบโดน
หมากูสาธุไอ้ห่ำ
ฮันโซตาย
Rapbeer เริ่มเล่น Overwatch The fuck
อ่ะ Rapbeer เล่นด้วยเหรอ
มันขึ้นเมื่อกี้นี้
มาแล้ว Rapbeer มาเยี่ยมมาก
โอ้ไออ่อน ไอ Rapbeer ไออ่อน
ดัน payload อยู่ดัน payload อยู่ดัน payload อยู่
ฟาร่าแม่งสบายว่ะ
รูจังรัดรูจังรัดระวังเมอร์ซี่เมอร์ซี่เมอร์ซี่
มอร์ซี่เข้าไปข้างใน
ทำไมอยู่ดีเพลงมันเงียบๆวะ
เมอร์ซี่อ้อมมาหลัง
ทุกทีมันจะมีตลอดไม่ใช่หรอเพลงอ่ะ อืม
กูของกูมั้งแล้วไอ้สัส
ไฮนูเหรอมึงไฮนูเหรอมึง
โอ้ยไอ้บ้า
อืม
ไม่เซียนอย่าเล่น ตายซะ สเต็ปพี่นี่กวนตีมาแต่ว่าแต่ไหนแต่ไรแล้วผมได้ยินเสียงไอ้อ้วน ทำไมอ้วน
ฮันโซ
วนตายแล้ววนตายแล้ว
ล่วง
ไป
โอเคดันโหลดดันโหลดอยู่ดันโหลดอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวไม่มีฮิวกันเลย
ไม่มีเลย
มีนั่นไงลูซิโอลูซิโอตัวหนึ่ง
มีลูซิโอตัวไง
เฮ้ยลูซิโอลูซิโอ
ลูซิโอทิ้งให้แล้ว
ช้าช้า มันช้าไม่ชอบ
บ้าเอ้ยขึ้นไม่ได้
ลูซิโอต้องสองตัว
ข้างข้างข้าง มาเอาวินตันมาวินตันมาระวังเอาวินตันมา
ลิงเหรอลิงเหรอลิงเหรอ
เอาวินตันมา
ฮันโซบนระวัง
เฮ้ยตัน
ระวังฮันโซ
โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่มันไอ้นี่พอดี
ฮันโซมันเขือฮันโซมันเขือ
ฮันโซฮันโซบนฮันโซบนฮันโซบน ระวังระเบิดตัวเองด้วยไอ้เหี้ยระเบิด
ฮันโซลงมาแล้วตายเย้
โอเค ของมันของมันของมันช่างผม
ระวังจังแล้ว
โอ้ตาย
ระเบิดมาระเบิดมาระเบิดมาระเบิดมัน
ไปโนอีกอะ
เหลือใครโดนไปวะน่ะ ไม่ได้
เก็บโซโย่ได้เก็บโซโย่ได้
ดันเอาให้ถึงก่อนเอาให้ถึงที่ก่อน
ดันอยู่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 
ปลาช่อนเคลียร์ปลาช่อนให้หน่อย
ไม่แดก บาชั่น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 
บัชชั่นพังละ
อือหือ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 
โอ้ยกูยอมตาย
อือหือ
เฮ้ยป้อมยิงแรงโคตร
โอ้ยชุบ
อือหือ
ป้อมกูยิงแรงคู่
ป้อมกูยิงแรงโคตร
เล่นลิงเป็น
ไงก็ชนะ มา
เดี๋ยว
อยาก
เหอะ
Rapbeer มามีลูซิโอละ
ให้ค้อนมันทุบแรงกว่านี้
เรียบร้อย
เรียบร้อยทีมคิว
เฮ้ยทีมคิวเลยเหรอ
แล้วใครได้ทีมคิว
โหดสัตว์ทีมคิวเลยอะ
ทุกคนน่ะ
ป้อมกูยิงแรงโคตรบอกแล้ว
บอกแล้วเอาหัวใจไปเลย
ยุทธมหาการ
เออ
อ้าว
เยสเมอร์ซี่ทุบสวยจริงพี่ตามเมื่อกี้
อุ้ยเมอร์ซี่
มันชุดตอนท้ายไง
มันชุบตอนท้าย
เมอร์ซี่ชุบ
เนี่
พอดี
สวย
ยผมฆ่าเสร็จแล้วเนี่ย
เนี่ย
ไปชุบ
แล้วผมตามไปหมดแล้ว
คนจัดติดเลนปุ๊บ
ตอนท้ายมาชุบนี่ไงนี่ไง
เนี่ยแล้วมันชุบหมดเลยอ่ะ
ยังเถื่อน
แม่งชุบยกทีมมันไม่ตายยกทีมเหมือนกัน
3 4 4 ตัว
แล้วก็ทีมคิว
แล้วก็ทีมคิว
กูให้โอกาสมึงตายอีกรอบ
ลงนรกไปเลย
เออ ให้โอกาสมึงตายอีกรอบมึงฟื้นขึ้นมา
ให้ใครดี ให้ใครดี
แจกคิวออกตีรับ Rapbeer เดี๋ยวผมไปยกรถเข็นเด็กแป๊บนึงก่อน
Attack หรือว่าอะไร Attack อีกแล้ว
เกมแอทแทกของกูฟาร่ารวด
วอสกาว่าอ๋อมันต้องกระโดดเข้าไปในนั้นนี่หว่า
ฟาร่า Fire the hole
เออต้องอยู่ข้างในรูอะ
โซดีครับ
ไอ้เดี๋ยวนี้จ่าเล่นฮันโซแล้วเหรอ
ได้ทุกสถานการณ์ เริ่มติดใจเทเซอร์มานี่ปรับ scatter shot ยิงนัดเดียวล่วงเลย
เออไอ้ที่มันหลอกกันเยอะใช่ป่ะ
ว่าไอ้นั่นไปไหนวะ ปั๊มน้ำมันอะ อ๋ออยู่นี่หว่า
ปั๊มน้ำมันนี่ไงอยู่
รีเปอร์มาเนี่ย
โอ้ย44
โคตรขยัน
ขยันเล่นเราเลยแต่ไปไฮไงเมื่อวานเปียงเราเล่นกัน
เราหมดแต่ไปทำไหกันอยู่
เออทำไหกันอยู่
แมทแซงไปแล้วไอ้ผมเท่าแมทเลยเนี่ยตอนนี้
โอ้ทำทำไม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฟส
เฮ้ยเค
สวยพอดีเลยว่ะทีมไข่
เฮ้ยเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิจ่าใหม่ดิ
เฮ้ยสวยงาม
จ่าทีไปดิ
เตะไข่
เตะใคร
แย่งกันเตะ
เตะบอล
อ่ะ
เอา ไป
โหบาลา
อ้าว บัง
ไอ้ลูกศรนี่ของใครอ่ะลูกศร
ไอ้ฟาร่า
ของกู
เอาฟาร่ามาฟังเพลงหน่อยดิ
อ๋อเท่ว่ะ
เอาฟาร่าใส่หูฟังหน่อยเร็ว
ไหนใส่หูฟังดิ
มีหูฟัง
เฮ้ยของพี่เบย์ก็สวยนะเนี่ยเหมือนกันดั้ม เหมือนกันดั้มฟรีดอมป่าวะคล้ายฟรีดอมเลย ปล่อยของ
ฟรีดอมสไตล์ฟรีดอมแป๊บ
หูฟังไป
เตะบอลเตะบอลนี่
บอล
อย่าให้กูเจอไอ้หมูล่ะจำได้เฮ้ยพี่มีเกนจิมาว่ะ
มีเกนจิเหรอ
ริวจินว่ะริวจินว่ะ
เออมีเกนจิ
ได้เลย
ยูจินยูจิน
ริวจินนะ
ริวจินเหรอมึง
เดี๋ยวจับเกนจิก่อนเลย
ยูจินเล่นกูแล้วยูจินเล่นกูแล้ว
เดี๋ยวอัพ
เกนจิบนหลังคา
เออเห็นแล้วครับ โอ้โหมีปัดคอสุนคืนด้วยได้ยินเสียง มีฮันโซบนชั้นสองฮะ
อุ้ย
ฮันโซชั้นสองฮันโซชั้นสอง
จ๋าเก็บ
อ้าว
ยิงมันไม่ตายแต่เจ็บหนักอยู่อะ
ฮันโซ ไอ้บ้าเอ้ยกระสุนเด้งกลับมาหา
Rapbeer ขอฮิวหน่อยขอฮิวหน่อย
โย ไม่ต้องอยู่ใกล้มากอะไรก็ได้พี่
เกนจิใครวะเกนจิใครวะมันนี่วะ
เกนจิศัตรูเกนจิศัตรู
เนี่ยไม่
ชอบ
ไม่ต้อง
โดน
ติดว่าพี่เล่นชอบเกนจิ
ไปไล่มันไม่ต้องไปไล่มัน
เชี่ย ตาย
กูรู้นิสัยมึงอยู่เกนจิ
พี่เบสวัสดีเอ้ยคนไทยเหรอ
In my eye
อีไมไอนี่มันใครวะเนี่ย
เมื่อคืนแม่งก็เล่นกับเรา
เฮ้ยเกนจิมาหลังเว้ยจิมาหลังเว้ย
แอปวันนี่หว่า
อย่าไปสนเกนจิมาก
ไอ้บ้าปัดกระสุนกูคืนได้อีก
มันมีเมอร์ซี่อ่ะเราไม่มี <laughs> เรามีแต่ลูซิโอ
โล scatter
โอ้โห มังกรพ่นน้ำ
มังกร
กูโลมันนะกูโลมันนะ
มังกร
โอ้
โอเครับทราบเนี่ยมันเป็นตัวซ้ำกันนะ ชอบงง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เป็นรอตัวไหลก่อนรอตัวไหลก่อนรอคนอ้อม
มันพูดกันคนละอย่าง
มันพูดคนละอย่างดิถ้าใช้ร่างไดโนเสาร์อ่ะเอ้ยใช้ร่างหมาป่า
โอเคมาเข้าข้างนะผมเข้าข้างนะ
ไม่ใช่ เชียเกนจิ
อืม
มาออกมาออกมาเกนจิออกมา
เข้าข้างนะผมเข้าข้างนะเข้าข้างนะ
เฮ้ยไม่ตก
โอเคเข้าจุดแล้วเข้าจุดแล้วเข้าจุดแล้วเลเซอร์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 
เฮียเลเซอร์
เลเซอร์พังเลเซอร์พัง ยูจิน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 
ลงไป
มาทางไหนวะ
อยู่กินอยู่ในอาคาร
โคตรเหนียว
ไอ้เหี้ย
อุ้ย Dragon consume อยู่
ขอฮิวหน่อยขอฮิวหน่อย
ฮันโซฮันโซนั่นไงเต็มเต็ม จากเก็บฮันโซไปเลย ริปเปอร์ริปเปอร์ริปเปอร์
ตายตาย
ตายเฉย
ตาย
ฝั่งจุดบี
หิวมาแล้วหิวมาแล้ว
ฮันโซตาย
เกนจิอ๋อดีครับพี่เบ
ดีครับพี่เบย์อีกแล้วแหละ
พี่เป๋
ฮันโซข้างบนฝั่งขวาครับ มีเมอร์ซี่คอยหุ้ยอยู่ช่วยอยู่
ดีครับ ดีครับพวกกูได้ไหม
ไอ้บ้าฮันโซมี buff damage ด้วย อึ๊บโอเคเขาจุดละ เก็บเมอร์ซี่แป๊บ
อืม อืม อืม
มีจังรัดนะระวังนะ
เฮ้ยชิบหาย
อืมเมอร์ซี่เจ็บละ
ระวังจังรัดระวังจังรัดระวังจังรัด
คิวไม่ทัน
ผมคิวสติ๊กฮิวเฮลอะไรแล้วไม่ได้ฮิวแล้วสมัยเนี้ยวิ่งบวกอย่างเดียว
ปึ้มไอ้บ้า
ได้
ulti ฟรี ฟาร่า
ไอ้บวกอย่างเดียว
บนฟาร่าบนโอ้โหมังกรที่พ่นน้ำ
รอด
รอดเฉยกู รอดได้ไง
โอ้แม่งมาถึงตรงนี้เลยว่ะมังกรอะ ไปทั่วแมปอะ
ไม่ได้ฆ่าใครเลยร้านนี้
เฮ้ยโดนอะไรวะเนี่ย
ระวังจังรัดระวังจังรัด
ไอ้จังไร
จังแรดจังแรด
ตายละ
ตายไปซะ ได้
อ้าวชนะง่ายๆเลยเว้ย
ชนะเว้ย
เอ้าอะไรวะ ยังไปไม่ทันถึงเลย
เออวินง่ายๆเลย
เออตานี้มันเข้าง่ายจังวะ
เจอทีมอ่อนแม่งก็อ่อน
ไม่กล้าเข้าอ่ะ
บุกอย่างเดียวบุกอย่างเดียว เราหิวแล้วบวกอย่างเดียว
เออนี่ไม่แปลกใจไม่แปลกใจ
วันนี้ได้เฉย
เจอทีมอ่อนก็อ่อนเลย
เต็มหัวกูเลยกูจำได้
ริวกะไง
เต็มหัวกูเลย
ผิวกากูมาก่อน
แบทเจอร์
หลอย
หลอย
ไหลไหล
หลอย
เอา
ให้ผม
สายบวกสายบวกสายบวก
ไปเอา ไป สายบวก
สายบวกสายบวก
ไหลบัว
ให้ใส่บวกไป
ไหลยิงอย่างเดียว
ไอ้เหี้ยเต็มหัวเลยอะ
นั่นเทออฟเดอะเกมแล้วเหรอ ไม่ได้มีความเจ๋งเลยอ่ะ
มันเหมือน sniper เก็บเสียงที่แบบยิงเข้าหัวทีเดียวตายอะงานแรงๆอะ
โอ้โห ชาร์จยิงทีเดียวตายแน่นอน
ฮันโซก็ยิงสู้เกนจิได้เหมือนกันนะพูดถึง
ระวังกันจิ
เอา
กด E นะพี่ปิ้วมานะ
Scattershot สวยมาก
เป้ง
เป็นเอื้อ
เป้งเป้งนี่มังกรกลับมาหาเราสองเท่านะ
มังกร
เออยิงทีเป้งกลับมา
defense ท็อปยอนโลด
ขับจอน
นายอาอีกแล้วเหรอ
หน้าที่เดิมอ่ะ
ดีเฟนส์ มันต้องมีอันนี้ตัวหนึ่งอ่ะ
พิมพ์ในเกมกดอะไรนะ
ต้องมีบัตตันตัว แล้วเบียร์บัตตันท็อปจอนสอง
ปลาช่อน ต้องมีปลาช่อน
จอนสอง
เฮ้ย
เรียบร้อยครบสูตร
ซาแมนท่า
ตัวฮิวตัวหนึ่ง
ไม่มีซาย่าหน่อยเหรอ
จบ
เล่นไม่เป็นหรอพี่
ควรจะมีซาย่ากับลูซิโอหน่อย
ยาก
สายยานี่ <laughs> เล่นยาก
สยาตัวไหนพี่
ตัว
จะยาก
ไอ้ทอมไง
ผมชมพูอ่ะผมชมพูอ่ะพี่เบิ้มอ่ะพี่เบิ้มอ่ะ
ไอ้ทอมไง
อ๋อไอคอมมันนะไม่เป็น
ทอมเท่าทอมเท่า
จะเป็นหนักเยอะเลย
ทอมเท่า
เรียกมันทอมเท่า
It's perfect time for my hand.
อ้าว
ไปก่อนดิ
อีบ้าไอแล้วแม่
ไม่ไปวะ
ไปแค่กูคนเดียวไงเพื่อน
ท็อปยอนนี่มันเตี้ยจริงๆเลย
เตี้ยจิ๋วแต่แจ๋วนะเว้ย
บอกตูดบอกตูด
เฮ้ยปืนแรงนะเว้ยพี่ทำเป็นพูดไปโ
เตียป้อมเตียป้อม
เออใช่
คตรแรงเลยนะเว้ย
ที่มาของคำว่าไอเตี้ยป้อม
มันจะโดน nerf อยู่นี่ป้อมน่าจะลดเล้งมั้งถ้า nerf อะ
ใครจะ nerf มันวะ nerf กันเหมือนกันเนี่ย
ท็อปจอนปืนยิงไรฮาร์ดที่เกือบลดครึ่งหลอดเลยนะลูกนึงอ่ะ เหมือนลาวาปืนลาวา
ไปฐานหา เออตั้งไว้นั่นแหละกูจะได้สบาย
มากันแล้ว ผมมาล่อตีนชาวบ้านเลยเค มันออกข้าง
มันมาข้างแน่ๆมันมาข้างใช่ไหมตาม
ตายไปหนึ่งศพเสร็จกู
มา
ข้าง
ใช่
ฮันโซตายเลยเหรอ
กับดักดักควายไงพี่
กับดักควายแล้วก็ยิงยัดอะนะ
เกนจิร่วงเลย
มันเอานั่นมามันเอานั่นมาเอาวินตันกับบาชันมา
โอ้สบายแล้ว ป้อมพร้อมรอทุบ
ป้อมพร้อม รอทุกป้อมอย่างเดียวอะ
โอเคเดี๋ยวคอยยิงสกัดให้ก่อน เอาลูซิโอมา
ตาย
ข้างข้างมาข้างยิงข้างให้ เอ้ยเฮียบาชัน
ระวังอย่ามาช่วยนะอย่าช่วยมา
ระวังไลฮาร์ดมาข้างไลฮาร์ดมาข้างไลฮาร์ดมาข้าง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอเค
ตาย
ตายระวังไลฮาร์ดระวังไลฮาร์ด เฮ้ยเกนจิเหรอ เอาหลังไปไหนจ๊ะ
โอ้ยเชี่ยแตก
ตาม ริปเปอร์อ้อมหลังริปเปอร์อ้อมหลัง
เออเจอ Reinhardt นี่ต้องเอาปืนไปทุบนะเว้ย
ไอ้บ้าเอ้ย
วิ่งลุมเอาปืนทุบมาแม่งตายนะเว้ย
โดดมาหามาเต็มๆเลยอะ
เดินไกลอะด่านเนี้ย
เฮ้ย
พี่เบลระวังฮันโซฮันโซ
ธนูอันโซ ไอ้เชี่ยป้อมพังไอ้สัตว์ วินตันมันเอาป้อมพังได้ไงวะ
วินตันเลือดมันหนาพี่
เริ่มเยอะพี่
เลือดอย่างเลือดเยอะอย่างควายอะ
มาแล้ว
อีบ้า โอ้ยเกือบตายเกือบตายกูมังกรฟ้า
เจ้าลิงมันน่ารำคาญจริงนะเว้ย
น่ารำคาญเลยเนี่ย
โอเคเอาใหม่เอาใหม่ ผิดแผนใหม่ก่อน
ไม่ลง
เจอกูแน่ไอ้สัตว์เจอกูแน่เจอกูแน่มันมาทางขวาพี่มาทางขวาระวังมันตั้นมามันตั้นมามันตั้นมา ของขึ้นว่ะมันตั้นของขึ้นว่ะ
เอ้ยแว่นแตกแว่นแตกแว่นแตก
มันตั้นของขึ้นว่ะมันตั้นของขึ้นว่ะ อะไรวะอะไรเยอะ
ไอ้ลิงขี้เหี้ยไอ้สัตว์
อะไรเยอะ อะไรเยอะอะไรเยอะวินตันวินตัน ยาวินตันยา อันติพร้อมแล้วอันติพร้อมแล้ว ป้อมกูยิงแรงโคตร
มา ยิงเบอร์โล เออข้างหลัง
ฮันโซบนฮันโซบน
ตายซะ
วินตันวินตันวินตัน
ทำก่อน
วินตันอ้อมขวาอ้อมขวา
เฮ้ย เอาเก็บค้าง
เอาเกมค้างอีกอ่ะโอ้
เอา ว่าผม
โดนปุ่มเปลี่ยนภาษาใช่ไหมเพื่อน
ไม่อะ
มหันตภัย
ไอ้บ้า
เด้อไม่ได้กดเลย
เออพี่เวท thank you ครับ
ป้อมกูยิงแรงโคตร
โหเป็นนี่พี่เลย มังกรฟ้ามังกรฟ้า
ก่อนพ่นน้ำระวัง
ไม่
เบียร์บาชันกูไปแล้ว
โหเลย
แป๊บ
ตายละปลา
วะ
นึงเดี๋ยวแจกเกาะให้ทำเกาะให้อยู่
ช่อนกู
อ๋อเกาะไป
โอเค
ก็เอาไป
thank you
Come get your armor.
นิ่งเลย
ป้อมกูยิงแรงโคตร
ไม่เจ็บ
อ้าว
เดี๋ยวนะ
ข้าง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 ฮันโซฮันโซฮันโซ
อันโโซข้าง
เลย
ฮันโซไปแล้วบินไปแล้วตาย
ไม่มากูชนเลย
ไอ้บ้า ไอ้บ้า ไรฮาร์ดเหรอเพลไรฮาร์ด วินตันเหรอ
ทำไมชอบเรียกวินตันว่าไลฮาร์ดวะ
ติดพี่ติด เรียกไรฮาร์ดบ่อย
ไอ้เกนจิ เกนจิ
ลูซิโอลูซิโอ เอ้ยอ้อมขวาเว้ยอันนี้เจอกูแน่
มันอ้อมขวาระวังระวัง
เฟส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 มากับคุณ
ได้จัด double kill เรียบร้อย
double kill
มีเหมยมันเอาเหมยมา
เหมยเลยจ้า
เหมยเหมยเหมย หลังตาหมอมาดีกว่า
เอาเดี๋ยวกูกลางไว้เงี้ย
เออยิงให้เรื่อย
ไอ้เหี้ย ฮันโซข้างบนระวัง
พันโซ
ฝั่งไหนครับพี่เบอ๋อเห็นแล้ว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 
โซออฟโซออฟ
นี่ไงนี่ไง ตาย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 
ตาย
สู้อยู่
แมมเฟสเอาก่อนไหม
thank you โอเคเห็นแล้วฮันโซฝั่งซ้ายเหมยมาหลังเว้ย
ไม่มามันวางได้ไกลนะเหมย
อ๋อวางได้ไกล
โอ้โหกระบาลลั่น
เดี๋ยวจบนี้ค่อยออกรับ Rapbeer ต่อ
Rapbeer ผู้โบยิก
ไม่เอาจะมาได้
บินบิน หมอหลังหลังหลังเออ
เอายาก่อน ระวังนะ
ผมเอาเลือดก่อนวะเลือดจะหมด ไม่ใช่ของกูแน่นอน
บ๊อบเซอร์วิส
รู้ต้องรู้
ป้อมยิงแรงป้อมกูยิงแรง
ไอ้บ้าไอ้บ้า เกนจิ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 เข้า เกนจิเข้าหลังผมว่ามัน
ไอ้กระเจียว
เล่นแสบมากเกนจิ
โอ้4 นาทีเลยเหรอวะ
มันตอนมันยึดจุดครั้งแรกมันเข้าจุดเร็วไงพี่
ออกมารับด้วยนะ
เสียของฟรีสองรอบ my god ชีวิตกู
อิดหายหนูน
มาทำไม มาทำไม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  ออกไป Widowmaker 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 บ้าตาหมอโดนชนมาแล้ว
เอาฟรีอันติฟรีไปแล้ว เลยนะฮาร์ดอะ
ผมมันตีพีไปสองรอบอะพลาดพลาด Widowmaker Widowmaker โอ้ยบ้าเอ้ยโดนยิงซะ
อุ้ยโดน
ultimate charge อยู่ ultimate charge อยู่ มาแล้ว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  บ้าเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาฮันโซลวง
เทส ฮาเดส
อื้อหือ ยาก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 พลาดตอนท้าย
พลาดพลาดพลาดเองแหละ
อ๋อ พลาดพลาดอะ
พลาดเพราะ Rapbeer เว้ย มันหลุด
มันค้าง
From John
เออเนี่ยตอนมันใช้เกนจิน ไม่ใช่เกนจิตอนมันเกนจิมันใช้อันตีอะผมพลาด
ทุบอย่างเดียว
ไม่ทำอะไร
ทุบอย่างเดียว
ทำอะไรทุกอย่างเดียว เป็นหาทีมนู้น
โอเคออกไปรับ Rapbeer